ข้อสามเก้า เอาโลหะทรงกลมตันเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งฟุตสองนิ้ว หย่อนลงในอ่างน้ำรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีฐานยาวสี่ฟุตหนึ่งนิ้วกว้างหนึ่งฟุตสองเศษสองส่วนสามนิ้ว น้ำในอ่างจะสูงขึ้นกว่าระดับเดิมกี่นิ้ว เรามีอ่างทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วก็มีโลหะทรงกลมตัน อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งครับ อ่างครับอ่าง หนึ่งฟุตได้กี่นิ้วครับสิบสองนิ้ว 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 น้องๆครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหน่วยฟุตให้เป็นนิ้วให้หมดเลย หลักการข้อนี้ใช้หลักการของนักคณิตศาสตร์ชื่ออาร์คิมิดีส ผู้คิดค้นถ้วยยูเรกา โดยบังเอิญ เขาใส่น้ำในอ่างอาบน้ำของเขาเต็มครับ เสร็จเขาก็ก้าวลงไปลงไปอาบน้ำ พร้อมกันนั้นเขาก็ค้นพบทฤษฎีกฎการแทนที่น้ำค้นพบกฎการแทนที่น้ำเขาตะโกนร้องว่ายูเรกา นี่เลยเป็นที่มาของถ้วยยูเรกา โอเคนะครับ อ่าเป็นคนแรกที่คิดค้นหลักการแทนที่น้ำหลักการแทนที่น้ำเนี่ยก็คือปริมาตรของน้ำที่เอ่อล้นออกมาเนี่ยจะเท่ากับปริมาตรของ ของอ่าวัตถุที่ใส่ลงไป จำได้ไหมถ้วยยูเรกาหน้าตาไง วิชาวิทย์นะเนี่ย นี่หน้าตาอย่างเงี้ย เวลาเขาทดลองเขาจะใส่น้ำไปฮะพอใส่น้ำไปเสร็จมันจะเท่านี้ฮะมันจะไม่มันจะไม่สูงกว่านี้แล้วครับเพราะว่าอันนี้มันจะไหลออกมาครับ เสร็จถ้าเขาต้องการหาปริมาตรของทรงที่มัน ไม่เป็นทรงเรขาคณิต ไม่มีสูตรนะก้อนหินนี้ไม่มีสูตรเขาก็ลองไว้ฮะ ลองบิ๊กเกอร์ไว้ แล้วเขาก็ใส่เนี่ยลงไปครับพอใส่ลงไปน้ำก็ไหลครับ ปริมาตรของน้ำที่ได้เนี่ย ก็จะเท่ากับปริมาตรของ ปริมาตรของหินนี้ นะครับนี่คือหลักการแทนที่น้ำที่เรียนตอนม หนึ่ง นะครับ อ่าโอเคนะครับ เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกันตอนแรกเขามีน้ำอยู่ครับมีน้ำอยู่ ตอนแรกน้ำนี่คือเส้นสีดำเนาะ มีน้ำอยู่ น้ำนี้มีเท่าไหร่ก็ช่างมันไม่เกี่ยวนะครับแต่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ยาวสี่ฟุตหนึ่งนิ้ว รัดนิดนึงนะ สี่ฟุตคือกี่นิ้วสี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสี่สิบเก้ายาวสี่สิบเก้านิ้ว ใครไม่เข้าใจยกมือ ยาวสี่สิบเก้านิ้วใครไม่เข้าใจถาม สิบสองคูณสี่บวกหนึ่ง ต่อไปกว้างหนึ่งฟุตสองเศษสองส่วนสามนิ้วน้องครับ หนึ่งฟุตสิบสอง นิ้ว สิบสองบวกสองเศษสองส่วนสามสิบสองบวกสองสิบสี่ครับเศษสองส่วนสามนิ้วครับ ทำความเข้าใจ น้องครับ แล้วเราก็มีสีแดงครับ สีแดงนี่คือทรงกลมตันครับทรงกลมตัน ปื้อ นี่ครับ แล้วเราก็ใส่ลงไปครับใส่ลงไปปื้อ พอใส่ลงไปครับแน่นอนครับ ใส่ลงไปแล้ว ระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นกลายเป็นเส้นสีชมพู ระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นเส้นสีชมพู นะครับเส้นสีชมพูเขาถามว่าไอ้เส้นสีชมพูเนี่ยสูงกี่นิ้ว เขาถามตรงไหนครับ ตรงนี้นะครับ question mark ตรงนี้ครับสูงกี่นิ้ว เราจะใช้หลักการแทนที่น้ำโดยเราจะอ้างว่าปริมาตรของทรงกลม เท่ากับปริมาตรบริเวณสีชมพู ปริมาตรของทรงกลมปึ๊บเท่ากับปริมาตรบริเวณสีชมพู โดยสมการข้อนี้ตัวที่เราไม่รู้คือความสูงของสีชมพู เดี๋ยวเราจะสมมุติให้ความสูงของสีชมพูเป็นตัวแปรพี่ขอสมมุติเป็นตัวแปร h h นะครับ h อ่าพร้อมนะ น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะเขียนแล้วนะครับว่าปริมาตรทรงกลม เท่ากับปริมาตร สีชมพู ปริมาตรทรงกลม เท่ากับปริมาตรน้ำที่เพิ่มขึ้น ปริมาตรน้ำที่เพิ่มขึ้น ปริมาตรน้ำที่เพิ่ม น้องๆครับ แต่ปริมาตรทรงกลมเศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามตอนนี้ r เรายังไม่รู้เลยโจอี้ เขาบอกว่าโลหะทรงกลมตันเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งฟุตสองนิ้ว เฮ้ย เส้นผ่าศูนย์กลางนั้น หนึ่งฟุตสองนิ้ว หนึ่งฟุตสองนิ้วนี่คือกี่นิ้วอ่ะ หนึ่งฟุตสองนิ้วคือกี่นิ้ว สิบสี่นิ้ว แต่สิบสี่นิ้วนี่คืออะไรเส้นผ่านศูนย์กลาง แสดงว่ารัศมีกี่นิ้วเอง เจ็ดนิ้วถูกต้องโอ้โห เก่งจริงๆปริมาตรทรงกลมพร้อม เศษสี่ส่วนสามพายไม่บอกมา กำหนดยี่สิบสองส่วนเจ็ดเพราะเดี๋ยวมันตัดกับ r เป็นเจ็ดได้ สี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม จับมาเท่ากับปริมาตรน้ำที่เพิ่มครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากครับสีชมพูนี้กว้างเท่าไหร่ครับเด็กนครสวรรค์ สิบสี่เศษสองส่วนสามยาวเท่าไหร่ครับสี่สิบเก้าสูงเท่าไหร่ครับไม่รู้ครับ h ครับ กลายเป็นกว้างสิบสี่เศษสองส่วนสาม ยาวสี่สิบเก้าสูงไม่รู้ พี่เบรกแค่นี้ก่อนหวา ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ อ่าทำความเข้าใจนะ ช่วงนี้ทุกคนใกล้สอบเดี๋ยวมีการแสดงหนึ่งชุด นะจะโชว์นะครับ วันนี้พี่จะเล่นเปียโนให้ฟัง อยากฟังไหมครับ ไม่อยากเลยครับแต่พี่อยากเล่นให้ฟังครับ แต่เปียโนของพี่เนี่ยน้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าพี่สั่งซื้อจากประเทศญี่ปุ่น นะครับเป็นเปียโนเอ่อล่องหนนะครับ เนี่ยครับเปียโนพี่ตั้งอยู่ครับ อยากฟังหรือยังครับ อยากฟังแล้วใช่ไหมครับเพลงที่พี่จะเล่นเนี่ยชื่อเพลง The Can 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 ที่แปลว่าสามารถสามารถเนี่ยครับพี่เชื่อว่าน้องคนสามารถอ่านหนังสือได้ครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ พี่เชื่อว่าน้องคนสามารถทำข้อสอบได้ บางคนบอกว่าอ่านหนังสือไม่ได้แต่ทำข้อสอบได้นะครับเพลงที่จะเล่นเนี่ย ชื่อเพลง The Can Can เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังนะครับเป็นกำลังใจให้คนในการอ่านหนังสือสอบนะครับ ครับ
พี่แบงค์ ชนเปียโนแล้ว
ไม่ชนสิครับเดี๋ยวต้องขอซ้อมก่อนโดเรมีฟาซอนลาทีโดเดี๋ยวขอดูโน้ตนิดนึง ขอดูโน้ตครับไม่ขอดูเบอร์โทรศัพท์ดูโน้ตก่อน โอเคอ่าเตรียมตัวนะครับ เออโดเรมีฟาผ่าน ครับสวัสดีครับต่อไป จะเป็นการบรรเลงเพลง The Can Can นะครับโดยครูพี่แบงค์นะครับขอเชิญรับฟังได้ในบัดนี้ครับ อ่าจบแล้วครับน้อง อ่าพี่มาครับพี่มาครับช่วยเอาเปียโนไปเก็บหน่อย อ๋อน้องก็จะมองไม่เห็นพี่มานะครับเพราะวันนี้เอ่อพี่มาไปซื้อผ้าคลุมล่องหนจากแฮร์รี่พอตเตอร์มา โอเคครับขอบคุณพี่มามากครับ จบครับ ตัดทอนนะครับ อ่า เช่นนี้นะครับ พี่จะเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นจำนวนคละนะครับ เอ้ยเป็นเศษเกินสี่สี่คูณสามได้อะไรครับ สี่สองสี่สองเอ่อสี่สองบวกกับสองนะครับเป็นสี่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 ส่วนอะไรครับ ส่วนสามแล้วคูณด้วยสี่เก้า แล้วก็คูณด้วย h นะครับ ทันไหม ทันนะอ่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น สี่คูณยี่สิบสองสังเกตไหมครับว่าพี่ไม่คิดเลข พี่ถามน้องว่าทำไมพี่ไม่คิดเลข ไม่ใช่ขี้เกียจนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะย้ายข้างไปครับ โอเคนะครับมันก็จะกลายเป็นสี่คูณยี่สิบสองคูณเจ็ดคูณเจ็ดนะครับแล้วก็ส่วนสาม แล้วก็ไปคูณด้วยย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างไปทางซ้ายเป็นสามแล้วก็ส่วนด้วยสี่สี่คูณด้วยสี่เก้า นะครับเท่ากับ h ต่อไปนะครับพี่จะใช้แม่เจ็ดตัดทอนนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดทำความเข้าใจครับ สามหนึ่งสาม สามคูณหนึ่งได้สาม อ่าสี่หนึ่งสี่ สี่คูณสิบเอ็ดได้สี่สี่ สิบเอ็ดคูณหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณสองได้ยี่สิบสองนะครับ คำตอบข้อนี้จึงตอบว่าสูงสองนะครับ ข้อสามเก้าตอบช้อยสองนะครับ น้องบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยอย่างนี้อยากให้พี่แบงค์เข้าไปทำข้อสอบให้นะครับอ่าถ้าพี่ทำข้อสอบให้ก็สบายสิครับแต่พี่คงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่พี่จะส่งความรู้เนี่ยเข้าไปสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะต้องตั้งใจนะครับเอาความรู้ไปสอบ